เอ้ยกลับมาอีกแล้วครับเลเวล1กับเบคอนนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับขอเสกเรือก่อนโอเคในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะมาเล่นเลเวล1นะครับด้วยหมัดเงือก V1 นะครับแล้วก็ไปทำหมัดเงือก V2 นะมาดูกันนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับจริงๆก็น่าจะทำได้นั่นแหละนะฮะเนื่องจากคอนเทนต์เนี้ยผมก็ทำไปหลายรอบมากๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้นะครับต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งไม่กลับมาไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าหมัดเงือก V2 เนี่ยทำการ rework นะฮะแล้วเท่มากเลยอ่ะเวลาโจมตีทีนึกว่าปานวารีนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วจะไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากช่วยกดไลค์ด้วยสักคนละ1ครั้งนะขอสัก200ไลค์นะครับเหมือนเดิมเลยแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผมใครอยากเติม game pass แบบสุดคุ้มไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits สนามรบที่แข็งแกร่งหรือ map อื่นๆเพียงแค่กรอกชื่อในเกมก็เติมได้เลยง่ายสุดๆสาย Grow a Garden ก็ห้ามพลาดมีทั้งสัตว์เลี้ยงและไก่เพาะเมล็ดและพิเศษสุดๆกับไก่ตันจากหลาย map แถมรับประกันกุญแจให้อีกด้วยลองใช้บริการได้ที่ร้าน Bubble Shop Link อยู่ใต้คลิปครบจบเรื่อง Roblox ต้องร้านนี้เท่านั้นมาครับมาที่เกาะนี้นะฮะเกาะมนุษย์เงือกนะครับผมหรือว่า Underwater นั่นเองอันนี้คือต้องมาซื้อหมัดเงือก V1 ก่อนนะครับลงไปเลยตอนนี้ผมได้ทำการเก็บเงินมาทั้งหมด 750,000 นะครับซึ่งมันคือเงินที่พอดีกับการซื้อหมัดนะครับผมหมัดจะขายอยู่ที่ 750,000 พอดีเลยซื้อไปก็หมดตูดนะครับเหลือแค่ 2,000 กว่าจะเก็บได้ก็นานนะครับเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะครบนะฮะใครที่ไม่รู้นะครับว่ามันขายตรงไหนก็ตามนี้เลยครับตรงนี้เลยนี่ก็เจอกับพี่ยักษ์นะครับหรือว่าจินเบนี่ครับราคาอยู่ที่ 750,000 นะครับเราได้กลับไปฟาร์มเลยดีกว่านะฮะที่เกาะแรกจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าคลิปนี้ต้องรีบหน่อยนะฮะรอบนี้ใช้หมัดน่าจะง่ายขึ้นนะแล้วก็ลืมบอกไปนะครับในคลิปนี้ผมได้ทำการเติม game pass มาทั้งหมด2ชนิดนะครับไม่ใช่2ชนิดดิ2อย่างนะฮะก็คือ mastery คูณ2กับเงินคูณ2นะครับการทำหมัดเงือก V2 ได้เนี่ยมันต้องใช้ mastery ทั้งหมด400เลยนะครับก็เลยต้องมีนะครับ mastery คูณ2แล้วก็เงินคูณ2นะครับอันนี้ก็ต้องใช้เพราะว่าต้องใช้เงินทั้งหมด2,500,000นะฮะในการทำมารับ quest นะครับแล้วก็ใส่โค้ดด้วย JCWK ไปก่อนเลยนะครับโค้ดแรก เริ่มเลยครับ เฮ้ย damage แรงอยู่นะเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ลืมดูประมาณ18หรือเปล่าขอดูใหม่ดิ18จริงด้วยนะครับเฮ้ยใช้ได้ ต่อยไปเลยนี่ เสียงมันแบบเสียงมันคล้ายซักผ้าไวมากครับเลเวล7ละโคตรไวเลยอุ้ยได้อัพ melee ด้วยนะฮะคลิปนี้น่าจะสบายเลยนะเพราะว่าได้ใช้ dash รัวๆแน่นอนนะครับเดินเข้ามาเดินเข้ามา โอ้ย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 แม่งเอ้ย ต่อยไปครับสแปมไป เรียบร้อยครับเลเวล10แล้วแต่ขอสักเลเวล15ละกันนะครับหมัดซักผ้า หมัดซักผ้าครับรู้จักเปล่าไม่รู้จักก็รู้จักไว้ซะ เวล12แล้วครับต้องฟาร์มถึงไหนวะเนี่ยถึงจะได้ skill หรือต้องไปรัดเวลก่อนไหมอาจจะรัดเวลนะ จะได้ไปโลก2เร็วขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับ น่าสนใจน่าสนใจเพราะการฟาร์มปกติเนี่ยมันน่าเบื่อนะครับเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับขอสักแป๊บ ขอให้มี damage ก่อนนะครับไม่งั้นไปรัดเวลเนี่ยไม่ไหวนะฮะตีมันไม่ตายอีก มา เวล14ละ ตีไปเลย ชึบชึบ เวล15แล้วนะครับเสกเรือเลย300บาทไอ้น้องขอหน่อย มาบ่อยนะช่วงนี้เบคอนมาบ่อยนะครับไหนๆก็มีคอนเทนต์มาเสิร์ฟถึงที่แล้วนะครับขอจัดให้มันคุ้มๆหน่อยแล้วกันหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานานนะฮะต่อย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 โอ้ยลิงก็ต่อยแรงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ยังไม่มี skill ไงก็เลยลำบากหน่อยนะครับ โอเค ขอให้สุ่มได้ผลโลเกียแล้วกันนะครับในคลิปนี้ไม่งั้นไม่น่าจะไหวนะฮะตี quest นี้เสร็จก็ตีบอสได้เลยนะครับ โอ้โห แต่ระหว่างทางนี่ลำบากอยู่นะ <laughs> เกิดตีได้แต่ละ quest นะฮะมาดิครับพี่ มาจะมีร่าง2ไหมเนี่ยยังไม่มีใช่ไหม ต้อง1ชั่วโมงนะครับถึงจะเกิดเอ้ย โอ้เกือบ ออกมาทัน มาดิวะ ชุบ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 แยบใส่หน้าเลยโชว์ไปหนึ่งที แยบใส่หน้าอุ้ยมาดิวะแยบใส่หน้าเลย ใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้เงินได้เยอะมากเลยนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับจะเปลี่ยน quest ได้ละต่อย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  นัวมากนัวมาก บอยจะไม่เกิดเลยอ่ะผมว่ารอให้บอยเกิดอีกสักตัวแล้วกันนะครับน่าจะเกิดแล้วมั้งป่านี้นี่ไงเกิดแล้วโอ้วายอยู่หลบก่อนเอาไปกินอุ้ยได้เป็น68นี่ต่อให้ไม่มี skill นะเนี่ย หมัดเพียวๆเฮ้ยหันหลังให้อย่างงี้ เข้าหลังเลยอุ้ยหันหลังให้อย่างงี้มุมสวยมุมสวยเข้าหลังเลย นี่ เลเวล34นะครับเกาะต่อไปก็เกาะบาร์กี้นะฮะแต่ว่าผมขอฟาร์มเลเวลสัก50แล้วกันนะครับให้สามารถสุ่มผลได้แล้วก็จะไปรัดเลเวลแล้วก็ mastery นะครับจากนั้นก็จะกลับมาฟาร์มต่อนะครับน่าจะสบายขึ้นเลยแหละนะฮะหลังจากที่ได้ skill มาเล่นเพราะถ้าไม่มีก็นั่งอืดยาวๆครับมาดิวะ มาดินี่ไม่มี skill เฉยๆนะไม่งั้นหน้าหงายไปแล้วจริงๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่จ๋าต่อยแรงจังวะไม่ใช่ต่อยมันตีโคตรแรงเลยปกติใช้ผลปีศาจเล่นในคลิปนี้หมัดเพียวๆไงทำอะไรไม่ได้เลยอะเทียนิดเทียหน่อย38แล้วนะครับอีก quest เดียวอุ้ยเงิน 35,000 แล้วนะครับโคตรไวอะ อำนาจแห่งเงินตรานี่มันดีจริงๆนะครับอำนาจแห่งเกมพาร์ท โอเค41นะครับอันนี้ก็เก่งด้วยนะครับโอ้โหสู้ยากกว่าเฮ้ยเฮ้ย โอ้ สู้ยากมาก นึกว่าจะสบายนะครับที่ไหนได้ไปสบาย ไปสบายก่อนได้สบาย โอ้ตีโคตรแรงเลย โอเคนี่แหละครับเหตุผลที่ต้องไปรัดเลเวลแล้วก็เอา mastery นี่49อยู่เลยมาครับ2ตัวสุดท้ายนะฮะก่อนตีบอส ตีบอสเสร็จน่าจะสามารถเปลี่ยนเกาะได้เลยนะครับประมาณ60เลเวลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ โอเคมา ไม่กลัวละมาเลยเรียบร้อยครับเดี๋ยวเวลาจัดการกับบอส แล้วก็จะไปสุ่มผลกันนะฮะจากนั้นก็รัดเลเวลนะครับรับ quest เลยครับเชฟผมน่าจะโดนเชฟจัดการภายในเสี้ยววินะฮะทีเดียวน่าจะตายอ่ะนะเอ้ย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 หลบก่อนขอเหลี่ยมหน่อยครับได้ไหมไม่น่าได้นะครับเฮ้ยหรือว่าได้วะเฮ้ยได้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 พอได้อยู่นะครับเอาไว้หลบพวก skill ได้อยู่มาเด้มาเด้มาเด้โดนเขาให้แล้วเจอเหลี่ยมเบคอนเข้าไปเจอเหลี่ยมเบคอนเข้าไปไอเชฟ ตอนแรกก็พี่เชฟนะตอนนี้ไอเชฟเรียบร้อย โอเคครับฟาร์มต่ออีก quest หนึ่ง ส่วน mastery นะครับก็40นะฮะโอเคไปครับไปที่เกาะปลาดีกว่าสุ่มผลเสร็จก็ไปรัดเลเวลนะครับต้องเอา ID หลักเข้ามานะครับในการช่วยรัดเลเวลนะไม่งั้นตีไม่ไหวนะครับโอเคมาได้เวลาสุ่มผลนะครับผมขอผลดีๆนะพี่โลเกียไม่ก็ผลพระเข้าใจบอถ้าเข้าใจแล้วก็จัดมาดิ ขอเหอะนะครับดีๆโอ้ smoke นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเป็นโลเกีย แต่ก็เป็นผลที่กากนะครับแต่ก็เป็นโลเกียให้อภัยได้เว้ยกินเข้าไปเลยไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่เกาะวอเตอร์เซเว่นเลยดีกว่านะครับไม่งั้นคือนานแน่นอนนะครับไม่ไหวแต่ก่อนจะไปนะครับขออนุญาตมาซื้อพวก ability ก่อนละกันนะครับอย่างเช่นฮาคิเกาะอะไรอย่างเงี้ย 25,000 นะครับจัดมาเลยแล้วก็ air jump ด้วยนะครับ 10,000 จัดมาส่วน Flash Step นะครับยังซื้อไม่ได้เดี๋ยวเข้ามาซื้อที่หลังละกันนะครับเพราะว่าต้องใช้ 100,000 ไงเรามีแค่ 30,000 นะเหลือแค่ 30,000 โอเคมา นี่ฮาคิเกาะไปที่วอเตอร์เซเว่นเลยนะครับ มาถึงแล้วก็ไปฝั่งนี้เลยละกันไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องลองเดี๋ยวเล่นคนเดียว2 ID อ่ะจะรอดไหมเนี่ยเราอาจจะนานหน่อยนะครับ250 mastery โอเคลองดูดิไหวเปล่าชึบชึบโอเคได้อยู่นะครับ โอ้เรือไม้ขึ้นโคตรน้อยอ่ะดูดิถึงจะดูเหมือนเยอะนะฮะแต่ว่าจริงๆมันน้อยนะเว้ยโดนตีปะเนี่ยเรากลัว โอเค ชึบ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 เฮ้ยโอ้โหเกือบตาย แป๊บหนึ่งโอเค ไปไหนมาเนี่ย68นะครับชึบชึบชึบ ไม่ต่อยไม่เข้าวะเมื่อกี้ <laughs> ต่อยตัวเองนะฮะโอเคได้ skill แล้วนะครับเป็นหมัดงี้เลยหมัดลมนะหมัดลม นี่มานั่งฟาร์มต่อนะครับผมมาเลยมาเลยเอาไปกินบึ้ม โอ้โหไม่เข้าเลยนี่หว่าอุ้ยอุ้ยเกือบตาย มา โอ้โหโถ่เอ้ยได้ตั้ง300นะครับโดนทีเดียวตายเนี่ยนะอย่ารีเลือดนะเว้ยอุ้ยรีเลือดโคตรไว เข้าจากด้านหลังบึ้ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บ อัพเลยอัพเลยอัพเลยโอเคครับมาใช้ได้ skill ใหม่แล้วนะครับเป็น skill X นั่นเองแป๊บหนึ่ง ได้ละเรียบร้อย จะเป็นการฉีดน้ำนะครับเอ้ยฉีดน้ำเหรอเป็นการพ่นน้ำนะฮะแบบนี้เลยนี่ดูแรงมากเป็น skill อะไรเนี่ย Daily Shower นะฮะบัวรดน้ำบัวรดน้ำแห่งความตายได้เลเวลมาก็106นะครับอาจจะต้องกลับไปฟาร์มนะครับรู้สึกว่ามันแบบคนเดียวมันช้านะฮะเมื่อกี้มีบอสเกิดด้วยนะครับบอสฉลามเกิดแต่ว่ามันเป็นบอสฉลามที่มีร่าง2นะครับอาจจะต้องตีปุ๊บรีบหนีอะไรเงี้ยน่าจะหนีทันอยู่นะครับลองดู มา ตีเสร็จแล้วหนีเลยนะ นี่นะบึ้ม เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว <laughs> ใครจะอยู่ก็อยู่ครับผมไม่อยู่แล้วแล้วผมจะฟาร์มบอสยังไงเนี่ยบอสเยติกลายเป็นแบบบอสโหดไปแล้วนะฮะ ต้องตีแล้วต้องหนีอย่างเดียวนะครับอย่างเงี้ย snowman ไม่เกี่ยวออกไป ชึบถอย ค่อยๆต่อนะครับอย่าหิว damage อย่าหิว damage อย่าหิวเงินด้วยไปแล้วไปแล้ว โอ้เมื่อกี้ลืมใส่โค้ดคูณ2โอ้เสียดายมากเลยอ่ะแล้วมันก็ค้างอยู่ข้างนอกนั้นนะครับแล้วผมไม่สามารถทำอะไรได้เอาเป็นว่าในค่ำคืนนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้นะฮะตอนเช้าเอาละครับหลังจากที่กลับมาฟาร์มจากเมื่อคืนนะครับที่พักไปนะฮะผมต้องกลับมาพากนะฮะเนื่องจากว่าฝนมันตกนะครับและไม่สามารถเล่นไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยได้นะครับโอเคในตอนนี้ครับผมก็ได้ทำการลงมาซื้อ Flash Step นะครับจากเลลี่ตรงนี้เลยราคา 100,000 เบรีนะครับเพราะถ้าไม่ซื้อเนี่ยใช้ชีวิตลำบากมากเลยครับจะเดินทางแต่ละที Energy เนี่ยก็มีน้อยนิดนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ขึ้นมาสู้กับบอสเยตินะครับแล้วก็ทำ quest อีกรอบหนึ่งนะก่อนที่จะออกจากเกาะนี้นะครับเพราะต้องใช้เลเวล 120 นั่นเอง แล้วก็หลังจากทำ quest เสร็จนะครับผมก็ได้มารับเบ็ดจาก fisherman คนนี้นะครับระหว่างเดินทางนะครับได้ผ่านมาที่เกาะป่าก็เลยแวะสุ่มผลหน่อยนะครับและผลที่ได้ก็คือผล sprint โคตรกากเลยนะครับผมสุ่มผลเสร็จนะครับผมก็ได้ทำการมาฟาร์มต่อที่เกาะมารีนฟอร์ดนะครับผมกลับเข้าสู่วน loop เดิมนะครับตีมอนกิกี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ในระหว่างนี้นะครับผมได้ทำการซื้อผ้าคลุมมาด้วยนะครับเป็นผ้าคลุมสีดำอันนี้เลยราคาจะอยู่ที่ 50,000 เบรีนะครับตีมอนกิกี้อยู่สักพักหนึ่งนะครับเลเวล130 แล้วก็เลยมาสู้กับบอสต่อเลยนะครับบอสที่เกาะนี้ก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับเพราะว่ามันเนี่ยใช้คาตานะ3เล่มเลยนะครับก็คือ triple คาตานะนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้สู้ยากขนาดนั้นนะครับใช้เวลาแค่ไม่นานนะฮะก็สามารถจัดการลงไปได้ละง่ายๆครับชิวๆเลยจากนั้นครับก็กลับไปฟาร์มต่อครับให้ถึงเลเวล150นะครับถึงจะสามารถเปลี่ยนเกาะได้นะหลังจากที่มีเลเวล150นะครับผมก็ได้ทำการมาทักทายบอสครั้งสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนเกาะแต่ว่ารอบนี้นะครับเหมือนว่าจะโดนบอสทักทายแทนนะครับกลับมาอีกรอบนึงนะครับรอบนี้ไม่พลาดแบบรอบแรกนะผมก็สามารถจัดการบอสลงไปได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็เตรียมย้ายเกาะกันนะครับเกาะต่อมานะครับก็คือเกาะท้องฟ้านะครับผมตอนนี้ครับผมกำลังสู้กับ Sky Bandit นะครับทั้งหมด7ตัวซึ่งผมเนี่ยต้องฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับไปจนถึงเลเวล175เลยนะครับถึงจะเปลี่ยนไป quest ต่อไปได้และ quest ต่อมานะครับผมต้องมาสู้กับ Dark Master นะครับทั้งหมด8ตัวซึ่งต้องฟาร์มตรงนี้ครับไปจนถึงเลเวล190เลยนะเมื่อถึงเลเวล190แล้วเนี่ยมันก็จะให้เรานะครับไปฟาร์มต่อที่เกาะคุกนั่นเองหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ skip ไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับก็คือจะเอาแค่ footage ตอนที่จัดการกับมอนจัดการกับบอสเข้ามานะครับส่วนอย่างอื่นครับจะตัดทิ้งหมดเลยนะฮะเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้มีเวลาพากย์เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะคลิปนี้นะครับทำมานานมากๆเลย โอเคครับหลังจากที่ skip มานานพอสมควรนะครับผมก็ได้แวะมาที่เกาะป่าอีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่จะสุ่ม summer token นะครับที่ได้มาจากการตีบอสอีเวนต์นะครับผมและสิ่งที่ได้นั่นก็คือผลไฟครับอย่างน้อยก็ดีครับได้ผลไฟมานะฮะได้เปลี่ยนจากผล smoke สักทีถึงแม้ว่าจะไม่ได้ฟาร์ม skill ก็เหอะ เอาละครับและในที่สุดนะครับก็ถึงเลเวล699 แล้วนะครับผมอีกเพียงแค่1เลเวลนะครับผมก็จะไปเลเวล700นะฮะแล้วก็จะขึ้นโลก2ได้แล้วแต่ว่า mastery นะครับของหมัดเนี้ยยังไม่ครบ400เลยนะครับได้เพียงแค่336อยู่เลยแต่ก็เกือบแล้วนะครับเกือบถึงแล้วเอาไว้ไปฟาร์มต่อโลก2แล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเลเวลก่อนนะครับโดยการจัดการกับบอสเลยบอสแฟงกี้นะครับตรงนี้ damage ก็เริ่มแรงแล้วนะครับสลับหมัด มาเลยโอ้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 ย ซัดไปก่อนแล้วก็ในวันนี้นะครับฝนตกทั้งวันเลยนะฮะกูจะสามารถมาทำคลิปได้แบบปกตินะครับ นานมาก สแปมเกินไอ้ skill เนี่ยใช้อยู่นั่นแหละนะฮะแล้วก็บอสฉลามเกิดด้วยนะครับน่าสนใจมากแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยต้องทำ quest ไปโลก2ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากที่ทำ quest โลก2เสร็จนะครับผมก็จะมาทำฮาคิสังเกตนะฮะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยขี้เกียจไง ขี้เกียจแวะทำนะครับเอาไว้ทำทีเดียว drop ของไหมไม่ drop เฉย โอเค702นะครับแถมมา2เลเวล ไปครับไปที่เกาะคุกดีกว่าไปเอากุญแจนะครับแล้วก็ไปสู้กับบอสเป็นบอสคูซันนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะสุ่มผลด้วยนะเพราะว่ามีอันนี้ครับมี token summer อยู่700อันโอเครับ quest เลยนะครับกุญแจมากุญแจโบบอกนะครับผมเฮ้ยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอตีโดฟามิงโก้ก่อนนะเผื่อได้ผ้าคลุมนะครับ นี่นะแต่ว่าดาบได้มาแล้วนะเป็นดาบวอร์เดนนะครับ drop โคตรง่ายอ่ะ โอ้โหผ้าคลุมไม่ drop นะครับนี่ฮะได้ดาบนี้มาแล้วก็บาซูก้าด้วยนะครับแต่น่าจะไม่ได้อัดไว้นะฮะขี้เกียจอัดแล้วก็ trident ด้วยนะคลิปนี้ได้ของเยอะอยู่นะครับทำไปเล่นไปไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่เกาะหิมะนะครับเกาะนี้เลยแต่หากที่สังเกตนี่มันจะทำยากหน่อยนะครับมันไม่ยากหรอกแต่มันยุ่งยากนะครับเงื่อนไขคือเราเนี่ยต้องจัดการกับบอสแชงนะฮะก็คือที่เกาะป่านั่นแหละสำหรับบ้านใครครับฝนตกก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเห็นว่ากรุงเทพนี่น้ำท่วมเลยนะแล้วก็วันนี้นะครับยังไม่ได้ตกปลาเลยนะฮะถ้าตกปลาไปนี่ได้กล่องแน่นอนแต่ว่าตกที่โลก2นะครับเพราะโลก2เนี่ยถ้าเราเปิดกล่องม่วงอะไรอย่างงี้มันจะมีโอกาสได้พวก fragment นะฮะอ่ะเปิดกุญแจไปเลย สวัสดีครับพี่ นี่ โดนเข้าไป ไม่น่าจะเก่งมากนะครับตอนนี้ผมโคตรเก่งอ่ะผมบอกเลย มาดิ damage ผมโคตรแรงอ่ะทีเดียวเรียบร้อยครับโคตรไวอ่ะแล้วก็เงินนะครับมีอยู่4ล้านขอซื้อของติดไปเลยแล้วกันนะครับยังไงก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับใช้แค่2,500,000นี่เลยซื้อท่อแป๊บนะฮะแล้วก็คาตานะ3เล่มคลิปนี้น่าจะยาวนะผมคิดว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าช่วงที่ผมเนี่ยไม่ได้พูดอ่ะผมน่าจะตัดแบบตัดเยอะมากเลยนะครับตัดแค่ช่วงตีบอสมานะเพราะถ้าเกิดว่าเอาช่วงที่ฟาร์มเวลนะครับฟาร์มกับมอนมาด้วยเนี่ยมันจะเสียเวลามากเลยนะครับเพราะงั้นก็เลยตัดแค่ช่วงที่แบบผมตีบอสตามเกาะต่างๆมานะครับมันจะได้ไวๆนะประมาณนั้นโอเคมาตีบอสดีกว่า ต้องรีบตีนะครับ เดี๋ยวอีเวนต์จะมาตีไม่ได้โอ้โหแต่ว่าสบายมากเลยอ่ะ นี่นะ ของไม่ drop แล้วก็ตอนนี้นะครับผมสามารถไปโลก2ได้เลยนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำฮาคิก่อนแล้วก็หลังจากที่ผมเนี่ยไปโลก2นะครับผมจะ trade ผลพระเข้าตัวนี้ด้วยนะเนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องฟาร์ม mastery ต่อนะครับแล้วโลก2เนี่ยมันเก่งนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผลพระลำบากแน่นอนนะครับมาครับสุ่มผลดีกว่า สุ่มไปเลยขอของดีเหอะอุ้ยผลเพนผ่านหน้าเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอีกไปอีก ได้ diamond หน้ารอนะครับเอาไว้ trade นะครับเอาไว้ trade ผลพระอะไรอย่างงี้โอเคไปครับทำ puzzle ก่อน puzzle ของแชงคูดนะครับตรงนี้ทำกันตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับทำแล้วทำอีกไม่ต้องสอนนะครับทำได้กันอยู่แล้วทุกคนหรือถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้ก็ดูตามได้เลยนะครับข้างหลัง2นะฮะต้นไม้เหยียบไปเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับอีกที่หนึ่ง เหยียบไปเลยเรียบร้อยโอเคมา ลงไปก่อนนะครับเก็บ เอาคบเพลิงมาแล้วก็ไปครับไปที่เกาะทะเลทรายถ้าจะไม่ผิดเราไม่ได้มาฟาร์มที่เกาะนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราเนี่ยไปรัดเวลนะครับไปเอา mastery ดีนะคลิปนี้ไปรัด mastery มาก่อนนะครับไม่งั้นฟาร์มยากแน่นอนเพราะว่ามันต่อยได้อย่างเดียวนะครับมาจุดไฟเผาประตูนะฮะเข้ามาหยิบถ้วยน้ำนะครับถ้วยน้ำคืออะไรวะเขาเรียกว่าแก้วน้ำแต่ไม่เขียนว่า cup อะ cup แปลว่าถ้วยนะครับช่างมาละกัน ไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่เกาะหิมะกันต่อเลยนะครับวิ่งไปวิ่งมานะครับวนไปวนมารับน้ำก่อนขอสักหยดหนึ่งโอเค แล้วก็เอาขึ้นมาให้กับคนป่วยนะครับนั่งอยู่ข้างในนี้เอาไม่นั่งแล้วหรอเมื่อก่อนยังนั่งนะฮะยืนได้แล้วนะครับไปครับต่อไปเราก็ไปที่เกาะบากี้นะครับสวัสดีครับพี่ริชแมนรวยแค่ไหนวะขอตังค์หน่อยดิ ไปจัดการกับโจรก่อนนะครับโจรก็อยู่ที่นี่นะครับเกาะลึกลับซับซ้อน โหจิ๊บจอยจิ๊บจอยมาก เสร็จยังวะบอสเกิดแล้วเหรออีก2 นาทีนะครับรับมาก่อนแล้วก็ผมต้องรีบนะครับก่อนที่แชงคูจะเปลี่ยนเป็นร่างโกรธนะฮะ นี่ไงยังไม่แปลงร่างใช่ไหมโอเค บึ้มต่อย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 กระจอกมากครับเรียบร้อยและเซเบอร์มานะฮะแล้วก็ตอนนี้ครับเราก็ผ่าน quest แล้วนะครับแล้วก็สามารถไปทำฮาคิสังเกตได้แล้วก็คือขึ้นไปบนเกาะท้องฟ้าครับ Upper Sky แล้วก็ไปซื้อได้เลยนะฮะในราคา 700,000 ใช่ไหมหรือ 750,000 ไม่รู้เหมือนกันนะครับลืมเหมือนกันต้องไปอีกแล้วเหรอวะสวัสดีครับพี่ Instinct Teacher อุซบนะฮะราคา 750,000 ฮะซื้อเลยเรียบร้อยหลบได้แค่2 ครั้งนะครับเดี๋ยวขอตีบอสหน่อยละกันเผื่อได้โพ ไหนๆก็มาแล้วนะครับเอาดีมาดิมาดิมาดิอ่ะหลบหลบโชว์หลบโชว์เป็นไงล่ะพี่แม่งเอาตา Instinct แป๊บนึง เฮ้ยเกือบโดน จัดการเสร็จต้องรีบหนีนะครับไม่งั้นมันจะกลายร่างนะฮะพี่แกจะโกรธแล้วก็ตาแดงไปละหนีเลยครับหนีกลับบ้านดีกว่าแล้วก็บอสฉลามนะครับจัดการเสร็จก็มุ่งหน้าที่โลก2เลยตีเสร็จต้องรีบหนีนะครับ ชึบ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 โอเค3 2 1วิ่งเลยครับจริงๆสู้ได้นะแต่เสียเวลานะครับไม่สู้หรอกกลิ่นของโลกใหม่มันหอมจริงๆเลยสวัสดีครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่โลก2กันแล้วนะฮะ Second Sea ภารกิจต่อไปคือการฟาร์ม mastery นะครับให้ถึง400แล้วก็ไปลงดันนะครับให้ได้ 5,000 fragment จากนั้นก็สามารถทำได้เลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะยังไม่จบนี่หว่ามันต้องมีอันนี้ด้วยใช่ป่ะถ้าจะไม่ผิดมันต้องมีการตีบอสอันนี้ด้วยบอสที่เกาะกะโหลกนะครับมันจะ drop อันนี้มากุญแจนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้กุญแจก็ทำไม่ได้นะเกลือแน่นอนครับวันนี้แม่งต้องไม่ drop แน่ๆเลยอ่ะดูจากสภาพแล้วโอเคตอนนี้ครับผมปรับฮาคิมาให้มันขึ้นแค่ตรงแขนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยไปเอา ID หลักมา trade ผลพระก่อนละกันนะครับจะได้ฟาร์มง่ายๆนะ trade ได้ไหมเนี่ยผลเพชรนะน่าจะได้อยู่มั้งเฮ้ยเพลงลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์โอเคปิดเสียงก่อนนะครับลิขสิทธิ์นะฮะผมจำได้มันมีลิขสิทธิ์เว้ยมาครับ trade ผลพระต่อแต่ว่าไอเสียงเพลงตรงนี้ครับมีลิขสิทธิ์นะผมเคยโดนมันเล่นอยู่รอบนึงแม่งติดเหลืองเฉยเลยแซ่บๆเลยครับแต่ก็ไม่ได้ฟาร์มเหมือนเดิมนะฮะเนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องใช้หมัดเงือกต่อไปนะครับตอนนี้ผมต้องฟาร์ม mastery นะครับแล้วก็ต้องตีบอสด้วยนะก็คือบอสเงือกนะครับที่เกาะกะโหลกนั่นเองที่มันจะเสกเจ้าทะเลได้นะครับขอให้ตัวเดียวแล้ว drop เลยนะครับจะดีมากขอ test ก่อนแล้วกันนะครับว่าตีมอนพวกนี้ได้หรือเปล่า เฮ้ยได้อยู่โอเคนึกว่าจะไม่ได้นะครับต้องระวังด้วยนะไอ้พวกนี้มันสามารถใช้ skill ได้นะครับ โอ้โหมันไม่ขึ้นเลยนี่หว่าตีตัวหนึ่งไม่ขึ้นนะครับเยี่ยมยอด <laughs> ชิบหายชิบหายของจริงเดี๋ยวลองเปลี่ยนไปข้างบนแล้วกันนะครับเผื่อได้ตีได้อยู่นะครับ damage ถึงอยู่ เฮ้ยโอเคโอเคได้อยู่นะเนี่ย มันก็พอๆกันเลยนี่หว่าไม่ค่อยต่างกันมากนะครับโอ้โห ยิงน้ำทีเกือบตาย โอเคเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเก็บกล่องก่อน เดี๋ยวรอเสกบอสแป๊บหนึ่งนะครับตีไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เอา damage ก่อนนะฮะ ล่อมันเลยน้อง ล่อมัน เฮ้ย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 เลิกดูสักทีแต่ไม่เสกเจ้าทะเลอ่ะถือว่าสุดยอดนะครับถ้าเสกนี่เป็นเรื่องเลย ได้ไหม โอ้โหไม่ได้กุญแจนะฮะแต่ว่าได้ trident มี trident แบบธรรมดากับ dragon trident นะครับมาเสกอีกนะครับผมขอให้ได้เหอะรอบนี้ เอ้ยโอ้โหเกือบตายชึบชึบโอ้ไม่ drop นะครับอะไรเนี่ยถ้า drop ของซ้ำนี่คือโคตรงอนนะผมบอกเลย drop trident 2อันอะไรเงี้ยแม่งแย่มากนะ ต่อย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 เฮ้ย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 โอ้โหตกใจหมดไม่ drop นะครับเสกต่อเลย บึ้มอาห้ากลายเป็นศพเดี๋ยวรอเกิดแป๊บนึงไอ้น้องอย่าเพิ่งรีบถ้า drop ตอนที่ตายเนี่ยจะเป็นเรื่อง เกิดมาของหายเฮ้ยได้แล้วดีนะที่เกิดก่อนแล้ว drop นะครับถ้าตายอยู่แล้ว drop มาเนี่ย ร้องดังแน่ๆนะฮะ ใส่เข้าไปเลยครับกับไอ้ตัวนี้เฮ้ยเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะฮะโอเคนั่งฟาร์มม้าต่อนะครับตอนนี้มีแค่352นะฮะ352ก็ขาดอีก48นะครับโอ้โหโคตรเยอะเลยถ้า drop ตัวละมาร์ทมันจะดีมากเลยนะแต่ไม่ drop ตัวละมาร์ทไง4ตัวนะครับ1มาร์ท โอ้โหตายครับตายอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ400 mastery นะฮะทีนี้ครับสิ่งสุดท้ายที่ต้องทำนั่นก็คือลงดันนะครับ5ตาเพื่อที่เอา fragment นะครับ 5,000 fragment แล้วก็ craft ได้เลยนะครับกับเงินอีก2,500,000นะฮะตรงนี้ส่วนกุญแจนะครับเราใส่เข้าไปแล้วนะครับก็นั่นแหละฮะอย่างสุดท้ายคือนี่ครับ 5,000 fragment เดี๋ยวลงดันนะครับแต่ว่าต้องให้คนมาแบกนะเพราะลงคนเดียวนี่ไม่ไหวแน่นอนนะครับมาตกปลาก่อนแล้วกันนะครับเผื่อได้กล่อง จะได้เปิดกล่องนะครับเหยื่อมีอยู่10อันนะฮะไม่รู้พอหรือเปล่าไม่ติดว่ะ แล้วก็หลังจากที่ทำหมัดเงือก V2 นะครับเราก็ต้องกลับมาฟาร์มอีกเหมือนเดิมนะฮะ โอเคได้กล่องมาแล้วพอแล้วพอใจแล้วนะครับพอใจแล้วขึ้นมาเลยกล่องอะไรเอ่ยโอ้กล่องกระจอกมากลองเปิดดูได้อะไรนะครับได้เงินวะโอ้โหได้เงิน 30,000 นะฮะไปที่เกาะนี้นะฮะครึ่งหนาวครึ่งร้อนพอทำหมัดเสร็จก็ต้องกลับมาฟาร์มอีกนะครับ300 mastery มากดสีก่อนนะครับแดงฟ้าเขียวฟ้าใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับลองดูแดงฟ้าเขียวแล้วก็ฟ้านะครับใช่ไหม ใช่ด้วยนะครับไม่ได้มานานแล้วยังจำได้แต่ก่อนอื่นต้อง save ไหมน่าต้อง save นะฮะขอ save ไว้ก่อนแล้วกันต้องลงอีกหลายรอบเลยนะครับถ้าไม่ save มันจะเกิดที่หน้าเกาะเลยนะ save ไว้ก่อนนะครับ save ไว้ก่อนมาแล้วดันอะไรวะเนี่ย โอ้ ดันผลไฟนะครับให้เขาแบกไปนะครับส่วนเราก็ยืนดูโง่ๆนะฮะ ไม่ได้ลงดันนานเลยอะหลังๆมาไม่แค่ผลอัปเกรดนะฮะดันเลยไม่ได้ลงเลยโอเค ผมไม่ไปนะครับเอาแล้วตอนนี้บอสมาแล้วนะครับบอสผลไฟดูเฉยๆนะไม่เข้าไปยุ่งนะครับไม่กล้านะฮะกลัวโดนทีเดียวตายเข้าไปตกลาวาตายนี่ร้องแน่ๆนะครับลงใหม่ยิงปืนใหญ่ นี่แน่ เฮ้ยจบแล้วโอเคได้มา 1,000 นะครับ ไปลุยกันต่อนะครับผมอีก4ตานะฮะเอาละครับมาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับก็คือดันสุดท้ายนั่นเองกว่าจะครบนะครับ 5,000 fragment เราก็ทำได้แค่นั่งให้กำลังใจนะครับเนื่องจากว่าลงไปก็เป็นภาระนะครับผมนี่ไงเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับเพิ่งสังเกตนะครับว่าตอนออกจากดันเนี่ยออกมาด้วยผลประตูนะครับมีผลประตู warp เราออกมารู้สึกว่ามันจะมีการอัปเกรดด้วยป่ะสำหรับหมัดเงือก V2 นะครับแต่เห็นเขาบอกว่ามันจะมา week ที่4ป่ะก็คือสัปดาห์หน้านะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมา craft เลยแล้วกันนะครับใช้2,500,000 เบรีกับ 5,000 fragment นะครับจัดมาเลยเรียบร้อยครับได้มาแล้วนี่อุ้ยปานวารี โอเคได้เวลาฟาร์มเวลนะครับไม่สิได้เวลาฟาร์ม mastery นะครับแต่ว่าหมัดนี้น่าตีไกลนี่ไงหมัดนี้ตีไกลสามารถฟาร์มได้แบบง่ายดายไม่โดนมอนตีด้วยโอเคเฟี้ยวเลยคล้ายๆกับหมัดแวมไพร์นะครับแต่เป็นสีฟ้าประมาณนั้นไอตอนสไลด์เนี่ยมันพุ่งไปด้านหน้านะครับอันตรายว่ะทำไมต้องสไลด์วะไม่ชอบเลยอะตอนสไลด์อะเท่ก็จริงนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่สไลด์เข้าไปโดนตีมาครับได้ skill แล้วกดค้างเลยครับนี่ เดี๋ยวลองใช้ดูนะฮะ นี่เลยอุ้ย combo โอเคขออนุญาตนั่งฟาร์มแป๊บหนึ่งละกันนะครับมันก็ไม่แป๊บหรอกนะฮะมันก็นานนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนั่งฟาร์มไปก่อนละกันนะครับทำอะไรไม่ได้ตอนนี้บอสเกิดหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ตายไปแล้วหรอ ยังเกิดอยู่นะครับนึกว่าตายไปแล้ว นี่ combo โอ้โหโคตรเท่ดีที่บอสไม่เสกเจ้าทะเลออกมา เอาไปกินนี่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 ชึบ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 เฮ้ย ไม่แมนเลยว่ะโอ้โหเรียกเพื่อนมาช่วยชึบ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 เรียบร้อยครับมาครับผมได้มา143ละโอเคตัดไปตอนที่ skill ครบเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไปโอเคครับมาตอนนี้นะครับก็ถึง mastery สุดท้ายกันแล้วนะครับ300 mastery แล้วก็ skill ที่2นะครับ skill X จะเป็นอย่างนี้เลยสามารถชาร์จได้นะครับจะมีฉลามออกมาเอา อันนี้คือมาโดนนะครับมันก็เลยไปเลยอึบอึบโอเคเรียบร้อยครับได้ละ mastery สุดท้ายนะครับ300กว่าจะเสร็จครับคลิปนี้นานมากเลยนะฮะเพราะงั้นนะครับใครดูมาถึงตอนนี้นะฮะยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์ด้วยสักคนละ1ครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่หน้าเกาะเลยแล้วกันนะครับสุ่มผลหน่อยสุ่มผลหน่อยสุ่มเลยครับได้แล้วโอเค โอ้โห โอ้โหยังเกลือมาครับเดี๋ยวเราเนี่ยมารีวิว skill นะครับครั้งสุดท้ายก่อนจากกันนะครับในคลิปนี้สำหรับ M1 นะครับสามารถคลิกได้แบบนี้เลยเป็น combo นะฮะนี่ประมาณนี้มีท่าสไลด์ด้วยนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบท่าสไลด์เท่าไหร่เนื่องจากใช้ฟาร์มยากนะครับฟาร์มอยู่สไลด์เข้าไปโดนมอนตีตายนะครับประมาณนั้นผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะฮะ skill แรกครับ skill Z สามารถ combo ได้แบบนี้เลยนี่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  damage ก็รุนแรงนะครับทั้งที่อัพไปแค่นี้นะครับอัพไปแค่ 1,500 เอาไอ้นี่ไม่หยุดเอาไปกินชึบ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 นี่ต่อไปครับผม skill X จะเรียกฉลามออกมานะครับแบบนี้แล้วก็ พุ่งไปเอา โทษทีครับกัดไม่โดนเอาใหม่ครับพุ่งไปเลยจะกลายเป็นคุกน้ำแบบนี้แล้วก็ระเบิดนะครับต่อไปครับ skill C อันนี้ก็นี่เลย เป็นการดูดนะครับ แล้วก็ combo ประมาณนั้น ไม่แน่ใจอ่ะต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ skill C อีกรอบนะครับ นี่เป็นการดูดเข้ามาแล้วก็ combo แบบนี้ โอ้โหโคตรเท่ นี่คือหมัด Sharkman Karate V2 นะครับ หรือว่าหมัดเงือก V2 นั่นเอง โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ ใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละ1ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรานะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับผม